วันนี้เราจะมารู้จักกับพระศรีอานกัน ทำไมเราต้องไปรู้จักกับพระศรีอานด้วย คำตอบก็คือ พระศรีอานก็คือพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ ที่จะมาอุบัติในโลกในอนาคต หลังโลกตกอยู่ในยุคมืด ยุคมิคสัญญีอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง คือช่วงนั้น เป็นยุคที่โลกเสื่อมที่สุด มนุษย์ไร้ศีลธรรม ไม่มีพระ ไม่มีศาสนาคนเข่นฆ่ากัน สมสู่กันเหมือนสัตว์เที่ยวไป เมื่อนั้นพระศรีอานจะมาอุบัติ และนำพาสัตว์โลกให้พ้นจากทุกข์ ดังที่พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน เคยทำเมื่อสองพันกว่าปีก่อน อย่างที่กล่าวไป พระพุทธเจ้าในยุคปัจจุบันนี้ มีเวลาเพียง ห้าพัน ปี และเมื่อสิ้นสุดศาสนาพระพุทธเจ้าโคดม ก็จะมีพระศรีอริยะเมตไตร ซึ่งเป็นองค์สุดท้ายในภัทรกัปนี้ ภัทรกัปคือมหากัปที่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นห้าพระองค์ คือพระเจ้าห้าพระองค์ หนึ่ง พระกกุสันทะสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระวรกายสูงสี่สิบศอก พระรัศมีจากพระวรกาย แผ่ซ่านไปสิบสองโยชน์ ทรงมีพระชนมายุสี่หมื่นปี สอง พระโกนาคมณะสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระวรกายสูงสามสิบศอก ทรงมีพระชนมายุสามหมื่นปี สาม พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระวรกายสูงยี่สิบศอก พระชนมายุสองหมื่นปี สี่ พระศรีสักยมุนีโคตมะสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระวรกายสิบแปดศอก พระชนมายุแปดสิบปี คือพระพุทธเจ้าในยุคเรา และห้า พระศรีอริยเมตไตร สัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีฤทธิ์มาก พระวรกายแปดสิบศอก พระชนมายุแปดหมื่นปี การแบ่งกัปในทางพระพุทธศาสนา การแบ่งกัปในทางพระพุทธศาสนาแบ่งออกเป็นสองประเภท คือหนึ่ง สุญญกัป กัปที่ว่างจากพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระเจ้าจักรพรรดิ สอง อสุญญกัป กัปที่ไม่ว่างจากผู้มีบุญ โดยเฉพาะพระพุทธเจ้ามีห้ากัปคือ หนึ่ง สารกัป กัปที่เป็นแก่นสาร มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้หนึ่งพระองค์ สอง มันทกัป กัปที่ผ่องใส มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้สองพระองค์ สาม วรกัป กัปที่ประเสริฐ มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้สามพระองค์ สี่ สารมันทกัป กัปที่เป็นแก่นสารและผ่องใส มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้สี่พระองค์ และห้า ภัทรกัป กัปที่เจริญ มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ห้าพระองค์ กับปัจจุบันที่เป็นภัทรกัป มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ได้แก่ พระกกุสันทะ พระโกนาคมนะ พระกัสสปะ พระโคตมะพุทธเจ้า และพระศรีอริยะเมตไตร การแบ่งกัปในฎีกามาเลยสูตร ฎีกามาเลยสูตรแบ่งกัปไว้สี่แบบคือ หนึ่ง อายุกัป กำหนดอายุสัตว์ สัตว์เกิดมามีอายุเท่าไหร่ เมื่ออายุสิ้นสุดลงเรียกว่าหนึ่งกัป สอง อันตรกัป กำหนดอายุสัตว์ ระยะเวลาที่อายุขัยของสัตว์ ลงจากอสงไขยปีจนถึงสิบปี แล้วขึ้นจากสิบปีจนถึงอสงไขยปี คืออสงไขยปีเท่ากับหนึ่ง ตามด้วยเลขศูนย์ หนึ่งร้อยสี่สิบตัว หนึ่ง อสงไขยกัปเท่ากับหกสิบสี่อันตรกัป สอง มหากัป เท่ากับสี่อสงไขยกัป สาม อสงไขย เท่ากับสองร้อยห้าสิบหกอันตรกัป พุทธพยากรณ์เกี่ยวกับพระศรีอาน ความจริงพระศรีอานเคยเกิดมาบนโลกมนุษย์แล้วครั้งหนึ่ง ในสมัยพระพุทธเจ้าปัจจุบัน และเคยบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าด้วย ครั้งที่พระพุทธเจ้าเสด็จกรุงกบิลพัส พระนางประชาบดีโคตมีคือพูดง่ายๆคือแม่ใหม่ของพระพุทธเจ้ากล่าวคือ ตอนพระพุทธเจ้าประสูติได้เจ็ดวัน พระนางสิริมหามายามารดาก็สิ้นพระชน พระเจ้าสุทโธทนะพ่อของพระพุทธเจ้า จึงอภิเษกพระนางประชาบดีโคตมีเป็นชายา เป็นแม่นมเลี้ยงเจ้าชายสิทธัตถะมาตั้งแต่เด็ก พระนางประชาบดีโคตมีตั้งใจนำผ้าสาดก คือผ้าสำหรับห่มเวลาออกนอกบ้าน ที่ทออย่างประณีต ใส่พระอบแก้วถวายพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าไม่รับ โดยตรัสให้ไปถวายคณะสงฆ์จะได้กุศลมากกว่า นางจึงถวายแด่พระที่อยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้า คือพระสารีบุตร มือขวาของพระพุทธเจ้า พระสารีบุตรก็ไม่รับ ขยับไปหาพระโมคคัลลานะ คือมือซ้ายของพระพุทธเจ้า ท่านก็ไม่รับ และถวายไปเรื่อยๆก็ไม่มีใครรับ จนถึงพระภิกษุใหม่นามว่าอชิตะ ที่นั่งอยู่ท้ายสุด พระอชิตะก็รับผ้านั้นทันที พระนางประชาบดีเห็นเช่นนั้นก็เกิดโทมนัสเสียพระทัย พระพุทธเจ้าทราบเช่นนั้น จึงหาวิธีที่จะช่วยให้นางคลายโทมนัส ด้วยการบอกให้พระอานนท์ไปนำบาตรของพระองค์มา แล้วยื่นพระหัตถ์ให้บาตรนั้นลอยขึ้นไปบนฟ้า และบอกกับสาวกทั้งหมดว่า ให้ไปนำเอาบาตรนั้นมา พระสารีบุตรก็เหาะเหินไปในอากาศด้วยอิทธิฤทธิ์แต่ก็ไม่พบ พระโมคคัลลานะ ได้ชื่อว่ามีฤทธิ์มากที่สุดก็เหาะตามหาก็ไม่พบ ไม่มีสาวกองค์ใดหาบาตรนั้นได้ จนพระพุทธเจ้าตรัสสั่งให้พระอชิตะให้แสดงความสามารถ ไปนำเอาบาตรของตถาคตมา พระอชิตะซึ่งบวชใหม่กล่าวว่า แม้พระสาวกทั้งหลายยังไม่สามารถนำบาตรมาได้ แล้วพระใหม่ที่ยังไม่ได้บรรลุแม้โสดาบัน ไม่มีอิทธิฤทธิ์อันเกิดจากอภิญญาฌานสมาบัติ จะมีปัญญา นำบาตรมาถวายได้อย่างไร แต่เมื่อพระอชิตะตั้งจิตอธิษฐานว่า ตนเองก็พยายามรักษาศีล ประพฤติพรหมจรรย์มิได้ให้ด่างพร้อย ด้วยเดชะบุญแห่งความดีนี้ขอบาตรจงมาประดิษฐาน ในหัตถ์ในบัดนี้ ทันใดนั้น บาตรก็ตกลงมาใส่หัตถ์ของพระอชิตะ พระพุทธเจ้าตรัสเป็นพุทธพยากรณ์ว่าพระอชิตะภิกษุ จะได้ตรัสรู้เป็นพระศรีอริยะเมตไตร ในอนาคตการภายหน้าภัทรกัปนี้ พระนางประชาบดีโคตมะได้เห็นเช่นนั้นก็ทรงหายโทมนัส หมายถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน เมื่อครั้งทรงเสวยพระชาติเป็นสุเมธาดาบส ก็ได้รับพุทธพยากรณ์ว่า จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าโดยพระทีปังกรพุทธเจ้า ตอนนี้พระศรีอานอยู่ที่ไหน พระอชิตะ หรือสมเด็จพระศรีอริยะเมตไตรบรมนิยตะ โพธิสัตว์ ภายหลังจากที่พระองค์ได้รับพุทธธรรมนายจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะแล้ว เมื่อพระองค์จุติจากพระชาตินี้แล้วคือตาย ก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิต นามว่า นาทะเทวเทพบุตร รอเวลาจะลงมาเกิดและตรัสรู้ในการต่อไป พระโพธิสัตว์ส่วนใหญ่ที่รอมาเกิดจะอยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิต พระนางสิริมหามายาซึ่งประวารณาตนว่า ขอให้เกิดเป็นพระมารดาของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระนางก็จะมาเกิดเป็นแม่ของพระศรีอริยะเมตไตรอีกด้วย เมื่อเห็นเป็นเช่นนี้ ศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ถ้าไม่อยากเกิดในยุคมืด ถ้าอยากไปเกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ ไม่ต้องเวียนว่ายบ่อยๆ เพื่อรอไปเกิดในยุคพระศรีอาน ก็จงเร่งทำความดี สร้างบุญบารมีกันไว้มากๆ บุญบารมีทำได้หลายอย่างหลักๆคือ ทาน ให้ทานทุกชนิด ศีล รักษาศีลให้บริสุทธิ์ ภาวนาคือไปปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ ภาวนาด้วยวิธีอื่นก็ได้ มันทำสักอย่างกัน ขอเจริญธรรม พระศรีอริยเมตไตรคืออะไร คือผู้ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตข้างหน้า ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงทำนายไว้ โดยท่านได้ทรงทำนายว่า ในอนาคตการจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้น ด้วยกันสิบพระองค์คือ พระศรีอริยเมตไตรพระองค์หนึ่ง พระรามพระองค์หนึ่ง พระธรรมราชพระองค์หนึ่ง พระธรรมสามีพระองค์หนึ่ง พระนารถพระองค์หนึ่ง พระรังสีมุนีนาถพระองค์หนึ่ง พระเทวเทพพระองค์หนึ่ง พระนรสีหะพระองค์หนึ่ง พระติสสะพระองค์หนึ่ง และพระสุมงคลพระองค์หนึ่ง ยุคนี้ยังเป็นยุคของพระสมณโคดมอยู่ คือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ ส่วนพระศรีอริยะนั้นยังมาไม่ถึง อีก สองพันสี่ร้อย กว่าปี เพราะตอนนี้ท่านยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต ต้องรออีกตั้ง สองพันสี่ร้อย กว่าท่านจะมา ท่านจะมาเกิดจะรออยู่หรือ หรืออยากมาพบท่าน ไม่ต้องปรารถนาหรอก ปรารถนาจะไม่เกิดดีกว่า เกิดในสมัยพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ก็เหมือนกับธรรมอันเดียวกัน เพราะมันเป็นของคู่อยู่คู่โลก เพียงแต่ว่าใครจะเป็นคนพบก่อนกันเท่านั้น ยุคพระศรีอริยะเมตไตร เท่าที่ทราบ ไม่ใช่ว่าหมดยุคพระพุทธเจ้าสมณโคดม ห้าพัน ปี แล้วจะเป็นยุคพระศรีอริยะทันทีนะ แต่จะว่างจากพระพุทธเจ้าก่อน จะมีแต่เพียงพระปัจเจกพุทธเจ้า คือสำเร็จมรรคผลด้วยตนเอง โดยที่ไม่มีใครสอน เมื่อบรรลุธรรมแล้วก็สอนใครแทบไม่เข้าใจ เพราะเป็นช่วงที่มนุษย์ห่างจากธรรม ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่างจากพระพุทธเจ้ากล่าวคือ เมื่อครบหนึ่งร้อยปี อายุมนุษย์จะลดลงหนึ่งปี ปัจจุบันพุทธศักราชที่ หนึ่งพันห้า ร้อยสี่สิบสี่ อายุมนุษย์โดยเฉลี่ยเท่ากับเหลือเพียง เจ็ดสิบห้า ปี หมดยุคพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน มนุษย์อายุจะเหลือเพียง ห้าสิบ ปี และจะลดลงไปเรื่อยๆ จนอายุมนุษย์เหลือ สิบ ปี จากนั้นเมื่อครบ หนึ่งร้อย ปี อายุมนุษย์ก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่ง ปี เป็นไปในลักษณะนี้ จบจนอายุมนุษย์ครบ แปดหมื่น ปี พระศรีอริยะเมตไตรจึงจะลงมาประสูติ คุณรู้ไหม ว่าอีกประมาณ สองพันห้าร้อย ปีนับจากนี้ โลกของเราจะดับสูญ พระพุทธเจ้าสิทธัตถะจะหมดไปท่านจะได้เข้าสู่ยุคของพระพุทธเจ้า พระศรีอริยะเมตไตร ซึ่งเป็นที่ห้าและเป็นองค์สุดท้ายของกัปนี้ คุณอยากรู้ไหมว่าพอสิ้นยุคพระศรีอาน จะเกิดอะไรขึ้น พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้ ว่าหลังจากพระศรีอริยะเมตไตรมาตรัสแล้ว ยังมีพระพุทธเจ้าต่อไปอีกห้าพระองค์ คือในกัปนี้ ส่งพระพุทธเจ้าได้สิบพระองค์ ศาสนาพระศรีอาน ท่านว่าศาสนาของท่านนั้นมีผลดังนี้ หนึ่ง คนสวยทุกคน มีผิวเหลือง เนื้อละเอียด คนแก่ที่สุดมีสวดทรงเท่ากับคนอายุประมาณ ยี่สิบ ปีเศษ ของสมัยนี้เท่ากันเท่านั้น อายุคนสมัยนั้นท่านว่า มีอายุถึง สี่หมื่น ปีเป็นอายุไข สอง สมัยของท่านไม่มีคนจนมีแต่คนรวย มีต้นไม้สารพัดนึกอยู่ในที่ทุกสถาน สัตว์นรกเปรตอสุรกาย ที่มีจิตใจชั่วร้าย ยังไม่มีโอกาสเกิดในสมัยของพระองค์ ท่านที่จะไปเกิดนั้นต้องเป็นเทวดาหรือพรหมเท่านั้น โลกจึงมีแต่ความสุขไม่มีตำรวจทหาร มีแต่พ่อบ้านแม่เรือน สาม การสัญจรไปมาก็สะดวกสบาย ไปทางไหนก็พายตามน้ำ สี่ คนเข้าถึงธรรมทุกคน ท่านว่าคนที่เจริญสมถะพอมีญาณ หรือมีวิปัสสนาญาณบ้างพอสมควร ก็จะเข้าถึงธรรมมาพิสมัยได้โดยฉับพลัน คือเป็นพระอริยะเจ้า คนที่ได้อริยะต้นแล้ว เข้าถึงอรหันตผลได้โดยฉับพลัน คนที่ทำบุญไว้น้อยคือฟังคาถาพัน และปฏิบัติตามแต่ไม่สมบูรณ์ อย่างต่ำก็เข้าถึงไตรสรณคม อย่างสูงก็ได้อริยะ ที่เป็นอย่างนี้เป็นเพราะว่าท่านบำเพ็ญบารมีถึงสิบหกอสงไขยกับแสนกัป ท่านบำเพ็ญบารมีมาก คนเลวจึงเข้าแทรกแซงในศาสนาของพระองค์ไม่ได้ น่าเกิดจริงๆนะ